พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter 16.
ขนมปังกระเทียมสูตรนี้นะครับหอมกรุ่นไปด้วยเนยแล้วก็กระเทียมอยู่ในทุกอนูของเนื้อขนมปังเลยนะครับนอกจากนี้ยังเพิ่มความพิเศษด้วยรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ความยืดของชีสเชดดาร์นะครับที่สอดแทรกอยู่ในแต่ละชั้นของขนมปังทำให้จานนี้นะครับเหมาะจะเป็นจานเคียงหรือว่าเป็นของทานเล่นก็ได้ครับ เนยนะครับวันนี้ผมใช้เป็นเนยจืดนะครับถ้าใครใช้เป็นเนยเค็มก็อาจจะไม่ต้องปรุงเกลือแล้วนะครับผมวางเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับให้เนยมีความนุ่มก่อนนะครับเพื่อที่ว่าตอนที่เราผสมเนี่ยจะได้ผสมได้ง่ายขึ้นนะครับแบบนี้จากนั้นนะครับเราก็จะนำกระเทียมจีนนะครับจะใช้วิธีการสับหรือว่าบดแบบนี้ก็ได้นะครับจะได้ง่ายขึ้นผมก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับแล้วก็มีตัวพาสลีย์สับนะครับเพิ่มสีเขียวๆนะครับสวยงามแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับตรงนี้เนี่ยบางทีบางคนก็จะเรียกว่าเป็น compound butter นะครับเราสามารถนำพวกเครื่องเทศนะครับหรือว่าสมุนไพรต่างๆเนี่ยเข้ามาผสมได้นะครับแล้วเราก็แช่เย็นเก็บเอาไว้ทานกับขนมปังได้นะครับแต่ว่าถ้าใส่กระเทียมสดลงไปแล้วนะครับแนะนำว่าให้ระวังเรื่องเชื้อราที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับพยายามอย่าเก็บเอาไว้นานเกินไปนะครับทำพอดีใช้จะดีที่สุดถึงตอนนี้นะครับเราก็จะได้เป็นเนยที่พร้อมทาขนมปังแบบนี้แล้วนะครับลองชิมรสชาติดูได้นะครับปรับได้ตามชอบเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาขูดเชดดาร์ชีสกันนะครับผมจะใช้ที่ขูดแบบเป็นเส้นใหญ่ๆหน่อยนึงนะครับข้อแนะนำก็คือให้เลือกเป็นเชดดาร์ชีสที่อายุการบ่มไม่นานนะครับจะได้มีความยืดอยู่ถ้าเลือกเชดดาร์ชีสแบบที่บ่มนานเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างร่วนนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยละลายไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่ต่อมาตัวขนมปังนะครับวันนี้เราใช้เป็นขนมปังบาเก็ตนะครับแต่ว่าไม่ใช่บาเก็ตแบบ traditional แบบเปลือกแข็งๆนะครับเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเหมาะกับขนมปังที่เป็นแท่งยาวๆแล้วก็เปลือกนิ่มๆมากกว่านะครับเดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งก่อนนะครับต่อมานะครับผมก็จะบั้งให้แต่ละ slice เนี่ยมีความหนาประมาณ2เซนติเมตรนะครับแต่ว่าเราจะไม่ตัดให้ขาดนะครับจะให้ส่วนล่างเนี่ยยังคงเชื่อมอยู่นะครับในระหว่างนี้นะครับผมก็ warm เตาอบเอาไว้นะครับใช้โปรแกรมไฟบนไฟล่างนะครับอุณหภูมิ200องศาเซลเซียสครับถ้าใครใช้เป็นโปรแกรมพัดลมนะครับก็ลดลงมาเหลือสักประมาณ180องศาเซลเซียสกำลังดีเมื่อเราสไลด์เสร็จแล้วนะครับขนมปังเราจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวส่วนผสมเนยของเรานะครับเข้ามาป้ายนะครับแต่ละชั้นให้ทั่วเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำอีกหนึ่งชิ้นที่เหลือนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเอาตัวส่วนผสมเนยของเรานะครับป้ายลงไปตามร่องของขนมปังแต่ละชั้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาเชดดาร์ชีสที่เราขูดไว้นะครับใส่เข้าไปด้วยนะครับเชดดาร์ชีสก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับระวังเรื่องความเค็มดีๆถ้าเราใช้เนยเค็มนะครับ ประมาณนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เราก็จะใช้อลูมิเนียมฟอยล์ห่อไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่เลอะเทอะในเตาแล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้ขนมปังแล้วก็ชีสนั้นไหม้เกินไปด้วยนะครับ นะครับเราก็จะนำเข้าไปอบในเตานะครับใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับอุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสเป็นระยะเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับใครที่ใช้เป็นโปรแกรมพัดลมอาจจะปรับอุณหภูมิลงเหลือประมาณ 180 องศาเซลเซียสก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นำเข้าอบกันครับ ตอนนี้ครบ 15 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูขนมปังของเรากันว่าเป็นยังไงบ้างครับเวลาเปิดก็ระวังไอน้ำนะครับ และนี่ครับขนมปังกระเทียมเนยชีสเชดดาร์ของเราครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ